สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเปิดบัญชี Coppy Trade แบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะให้ทุกคนรู้ว่า Coppy Trade คืออะไร Coppy Trade ก็คือการที่เราสามารถ Copy สัญญาณจากนักเทรดมืออาชีพนะพอร์ตของเราเนี่ยจะออกออเดอร์ตามพอร์ตของนักเทรดมืออาชีพทุกออเดอร์นะครับ นักเทรดมืออาชีพเนี่ยในตลาดนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาก็เรียกว่า master นั่นเองนะครับผม ซึ่ง master แต่ละคนเนี่ยก็จะมี performance หรือผลงานที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง master ของเรานะครับมีชื่อว่า LP Trade นะเดี๋ยวผมจะขึ้น performance ให้ดูนะครับว่าที่เทรดผ่านมานะครับเป็นยังไงผลตอบแทนยังไงบ้าง แล้ว Coppy Trade เหมาะสำหรับใครครับ Coppy Trade เนี่ยเหมาะสำหรับหนึ่งเลยนะครับ คนที่ไม่มีเวลา สอง คนที่ไม่มีความรู้ สาม คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเทรดแต่อยากลงทุน ตรงนี้จะตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัคร Coppy Trade กันเลยครับ วิธีการง่ายๆครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ดูตามผมทำตามผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับล็อกอินเข้าบัญชีของ ที พี Trade นะครับสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะฮะแล้วเติมเงินเข้าไปนะฮะกดตรง สาม ขีดด้านบนซ้ายสุดนะครับอ่าแล้วเราก็ทำการเติมเงินเข้าไปใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แต่ เอ็ม ที โฟร์ ต้องเป็นบัญชี Standard ของเรานะครับผมอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ กดตรงที่ wallet to เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วใส่จำนวนเงินไปครับ หนึ่งร้อย เหรียญนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Master ของเราเนี่ยกำหนดขั้นต่ำในการฝากเงินในการเทรดเนี่ยคือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ มาต่อเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ใส่จำนวนเงิน หนึ่งร้อย เหรียญแล้ว เราก็กด confirm now ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เอ็ม ที โฟร์ จะมีเงินฝาก หนึ่งร้อย เหรียญแล้วนะครับ ตรงนี้นะ step ต่อไปให้เราไปเอา ไอ ดี เอ็ม ที โฟร์ มานะครับ อ่า เรามาเช็คครับ ตรงนี้ฮะ balance เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญแล้วนะครับ ให้เรา Copy รหัส เอ็ม ที โฟร์ มานะครับ ก็คือสีม่วงๆด้านบนนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ย ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ไอ ดี Password ของ เอ็ม ที โฟร์ ทุกคนนะครับ มาทีนี้ก็กดลิงก์ Coppy Trade ของเรานะครับ อ่ะ กดลิงก์ต่อ Master ของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอันดับแรกเลยนะครับ ก็กดเข้าลิงก์มาเลย ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ ไอ ดี แล้ว Password ตามเลยนะครับ หลังจากนั้นใส่เสร็จแล้วก็กด Register ครับ อ่ากดโอเคต่อเลยครับ ไปต่อครับอ่าก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากด Active ครับ อ่าแล้วกด Active อีกรอบนึงนะครับอ่าโอเค ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่า Copy ตามสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือตรงนี้ครับ ขึ้น Active นะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับ เราดูว่าเราตาม Master คนไหน ก็ต้องเลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับคำว่า LP Trade ต้องขึ้นคำว่า LP Trade เท่านั้นนะครับ เพราะเป็นกลุ่มของเราเนาะ สิ่งที่เราต้องเช็คต่อไปก็คือเราไปเช็คในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ของเราเลย นะครับ นี่เห็นไหมฮะยอดเงินจะขึ้น หนึ่งร้อย เหรียญนะประมาณนี้ทุกครั้งที่ Master ออกออเดอร์เนี่ยออเดอร์ของ Master หรือของเราเนี่ยฮะก็จะโชว์ตรงที่ เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้นะฮะเราสามารถมาเช็คได้ตลอด แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ทุกการออกคำสั่ง Master ของเราจะพิมพ์บอกไปในกลุ่มนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ในกลุ่มนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นกลุ่มของเรานะฮะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ Copy Trade เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแชร์เทคนิคดีๆต่อนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ